ฝ่ายสยามสีหราชไปพบพวกเราหลายตามนัด เขาไปถึงที่นัดหมายโดยไม่รู้ว่าพวกมันเป็นใครและอยู่ที่ไหน เลือกโต๊ะนั่งตามที่เห็นว่าเหมาะสำหรับการพบปะตกลงเรื่องสำคัญ เขาสั่งเบียร์มาดื่ม บอยกลับเอาเหล้ามาตั้ง อัวสั่งเบียร์นะน้องชาย หรือจำค่อยเขวเสียแล้ว ไม่เขวหรอกครับ คนเขาสั่งให้เอามา เกือบไม่สิ้นคำของบอย ชายฉกรรจ์คนหนึ่งก็เดินมานั่งลงตรงหน้าเขาอย่างไม่รู้ไม่ชี้ อย่าเอะอะ เราสั่งมาเอง มือฉันหนีแล้วดื่มเบียร์ก็เสียชื่อสิบอย มันว่า ไม่มีปัญหา ต้องเป็นพวกนั้นแน่ ไอ้หยามนึกในใจ เขาสังเกตใบหน้าของศัตรู มันไหวหนวดเลียวตามแบบฉบับคนเจ้าชู้ บอกยี่ห้อเป็นคนเจ้าสำราญเต็มตัว แต่หน้าตาของมันเหี้ยมน่าดู เขากำลังจะอ้าปากเอ่ย อีกคนหนึ่งก็เดินมานั่งลงทางด้านขวา พูดเสียงเหี้ยมๆพวกเราเข้ามาอยู่ในนี้เกือบครึ่งล้านแล้ว ถ้าห่วงชีวิตก็พูดคุยกันธรรมดา เหมือนกับเพื่อนฝูงพบกันนะเพิก เขามองหน้ามัน ไอ้หมอนี่ผมหยิกเพราะดัด หน้าตาบอกยี่ห้อว่าเป็นพวกแมงดาชัดๆแล้วก็อีกคนหนึ่งเดินมานั่งลงที่เก้าอี้ตัวสายมือ พูดอย่างยิ้มแย้ม นานๆพบกันที ต้องว่าให้เมานะไอ้หยามนะ <laughs> คนอย่างพวกเราหาความทุกข์ไม่ได้ มีกินมีใช้ทุกวัน พ่อแม่ทำไว้ให้ใช้นี่ ช่วยไม่ได้ จบคำพูดด้วยการดีดมือเปาะๆเรียกบ่อย ปากก็พูดพล่ามไปเรื่อย แกเป็นคนออกนะหยาม แต่ข้าเป็นคนสั่ง บ่อยมาถึง เจ้าหมอนั่นก็สั่งทันที เอากลับมาสามอย่าง ยำอย่าง ทอดอย่าง เออทอดปลาเสือก็ได้ แล้วอีกอย่างควรจะเป็นแหนม เอามาเร็วๆข้าหิวเว้ย เจ้าคนมาใหม่ ร่างใหญ่ ตัดผมเกลียนเหมือนกับคนเพิ่งจะหลุดออกมาจากคุกใหม่ๆ พูดว่า ข้าเพิ่งออกจากมหาวิทยาลัยลาดยาวมาเมื่อสักเจ็ดวันมานี้เอง เขามอบให้มาทำงานนี้และให้ตกลงกันหรือ ราคาสินค้าของเราที่เสนอไปไม่แพงเลย เพราะงั้นอย่าต่อรองให้เสียเวลา ว่ากันไปตามนั้นเลย แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะเรียบร้อย นึกแล้วไม่ผิด ไอ้หมอนี่จะต้องเป็นคนเดินตาราง ไอ้หยามนึกในใจ เขาไม่แสดงกิริยาสะทกสถานแต่อย่างใด คิดเพียงในใจว่า ถ้าไม่ห่วงแม่ ไอ้สามคนนี่ไม่คนหนึ่งก็คนใดจะต้องลงนรก หรือจะทั้งสามคนนี่แหละ ว่าไง ตกลงซื้อตามที่เราเสนอใช่ไหม มันถามไอ้หยาม ของซื้อของขายต้องต่อรองกันหน่อยสิ เงินมากออกอย่างนั้น ทารุณไป ไอ้หยามพยายามระงับความโกรธจนเสียงที่เปล่งออกมากล้าว งั้นก็เห็นจะไม่พูดกันละ เราต้องกลับไปบอกผู้จัดการเสียก่อน มันพูดเสียงดุขึ้นมาทันควัน ถ้าตกลงละ ก็ไม่มีอะไร เราจะนัดให้เอาของไปส่งกันเท่านั้น เสียงของมันลดความดุดันลง ว่าไปเลย ฝ่ายนายไปกันสองคน รู้แล้วใช่ไหม ไอ้หยามพยักหน้า ให้ไปรถสปอร์ตของนายนะ ออกจากบ้านเวลาสี่โมงครึ่งเป็นอย่างเร็ว กะให้ไปถึงทางแยกเข้าแม่วงเวลาพลบค่ำพอดี เอาใครไปด้วยอีกไม่ได้ ทำไมจะต้องเป็นเวลาพลบค่ำด้วยล่ะ แกไม่มีหน้าที่ถาม แกมีหน้าที่เอาของไปให้เราเท่านั้น ยื่นหมูยื่นแมวกันเลยนะ เออสิ แต่บอกก่อน ถ้าเห็นผิดสังเกต เราต้องจัดการอย่างว่า แล้วอย่ามาว่าเราไม่เตือน เราต้องทำอย่างนั้นเพื่อความปลอดภัยของเราเอง รับรองไม่มีเรื่องอย่างนั้นแน่ แต่ข้าอยากจะไปคนเดียว ไม่ได้ อย่าให้มีการต่อรอง มันขานเสียงดุดัน ตกลง ข้าจะไปกับพ่อสองคน วันมะรืนนี้พบกัน แล้วนายจะยังไปจากที่นี่ไม่ได้ จนกว่าพวกข้าจะไปแล้วสามสิบนาที คิดว่าข้าคงได้พบแม่ อย่าเอ่ยเรื่องนั้น อีกคนตะคอก ไอ้หยามโกรธจนเหงื่อชุ่มตัว แต่พยายามระงับไว้ พยักหน้างึกงึก แล้วก็เฉยเสีย พวกมันดื่มและกินกันจนหนำใจ จึงทยอยกันไปทีละคนสองคน คนมาก่อนเดินออกไปเป็นคนสุดท้าย แต่ก่อนไป มันกระซิบว่า อย่าเสือกสะกดรอยตาม คนของข้าในนี้ยังมีอีกหลายคน จะตายก่อนเห็นหน้าแม่ อยากจะกระแทกหน้ามันจนกำปั้นสั่น ทว่าทำไม่ได้ นั่งหน้าเครียด มองตามมันเดินลับหายออกไปจากหลาน ชายฉกรรจ์คนหนึ่งเดินเตร่มานั่งลงตรงหน้า ขวาแก้วของเขามาดื่มรวดเดียวเกลี้ยง เจ้าคนนี้หน้าลุงลังด้วยหนวดเครา พอสบตากัน ไอ้หยามจึงจำได้ว่าเป็นไอ้เสือแมน จุจุ อย่าเอ่ยชื่อข้าโว้ย ฟังนะฟัง เสือแมนชิงพูดขึ้นก่อนเมื่อเห็นไอ้หยามอ้าปากจะพูด ไปไงมาไง ไอ้หยามถาม สืบไปเรื่อยๆ ได้ความไหม ได้เขานิดหน่อย แต่ยังไม่แน่ใจ อย่าเพิ่งรู้เลย ว่าแต่เมื่อกี้นี้ใคร เพื่อนฝูงแถวซอยลูกเสือ เป็นสายสืบหรือไง อืม แต่ไม่ค่อยได้ความเลย ไปไปมามาก็บอกว่ายาก ไอ้หยามปลดเพื่อน ระวังไอ้พวกตลกบริโภคหน่อยนะ ไม่วายหรอก พอจะมีกันมั่งก็ตลกมั่ง แต่เวลามีความจำเป็นก็พอพึ่งพาได้ ก็เท่านั้นอย่าหวังอะไรมาก ไม่เคยหวังเลย ดีแล้ว ว่าแต่นายได้จับตาพ่อเลี้ยงโอบบุญหรือเปล่า ดูเหมือนกัน กบดานเงียบเลย ให้แต่ลูกสาวไปติดต่อพี่แสนศึก กำลังแตกคอกับไอ้ดวน เหรอเรื่องอะไรล่ะ คงจะเป็นเรื่องรางวัลไอ้ดวนจะเบี้ยว ตามที่สืบมานะ แล้วที่อยู่แม่กูล่ะ ก็นี่แหละพยายามหาข่าวอยู่ เออ พวกมันคงจับตาดูเราอยู่เหมือนกัน ไปคุยต่อที่บ้านดีกว่า ขืนไปที่นั่นก็จบเหตุเท่านั้น ตำรวจคอยจ้องว่าเมื่อไรกูจะมาหามึง แล้วจะคุยที่ไหนดีล่ะ ก็ที่นี่แหละเหมาะที่สุด นานก็ไม่ได้ด้วย กูกำลังตามลูกน้องไอ้ดวนอยู่ คอยดูมันจะไปพบใครที่ไหน มันเป็นคนเดียวที่ติดต่อกับไอ้ดวน มันต้องรู้ที่ซ่อนแม่แน่ มันกำลังคุยกับเพื่อนอยู่ทางโน้น กูไปแล้วนะ ได้ข่าวอะไรจะรีบมาบอก เออขอบใจ มึงระวังตัวหน่อยจะตายไม่รู้ตัว ก็ระวังอยู่นี่แหละ ถ้าจะตายไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน ขอไว้อย่าง อย่าระแวงพี่แสนศึก เขาเป็นคนดี เขานัวเนียก็โอบอ้อมเหลือเกิน ช่างเขาเถอะ เขาทำงานเพื่อผลอันเดียวกันกับมึง กูจะพยายามเชื่อ มึงจะพูดอย่างนี้หน่อยเลยนะ มองเขาในแง่ดีบ้าง กูก็ไม่ได้ว่าอะไรสักหน่อยนี่ กูรู้มึงคิดยังไง กูไปละ เสือแมนเดินทำท่าแอนได้ระดับเหมือนไอ้ขี้เมาไม่ได้สติ แต่ตาคมดุของมันคอยกวาดมองสังเกตบุคคลที่จะเป็นภัยต่ออิสรภาพอยู่ตลอดเวลา ไอ้หยามมองตามร่างของเสือแมนหายไปยังอีกมุมหนึ่ง แล้วจึงยกนาฬิกาข้อมือขึ้นมอง เห็นได้เวลาจึงพยักหน้าเรียกบอยมาคิดเงิน เขากลับออกมายืนนิ่งอยู่ในเงามืด ก่อนจะก้าวไปยังรถ และขับออกไปจากที่นั้นอย่างรวดเร็ว ครู่เดียว รถของเขาก็มาจอดอยู่หน้าหลานของไอ้แกน พอก้าวลงจากรถก็พบหน้าเจ้าของหลาน สาวสวยส่งยิ้มอย่างแช่มชื่นมาให้ ไอ้แกนอยู่ในชุดสวยงามกว่าทุกวัน ใบหน้าฉาบด้วยยิ้มหวานจึงดูสดใสกว่าทุกวัน ลมอะไรพัดพี่หยามมาหลานแก่นได้นะวันนี้ หญิงสาวทักขึ้นก่อน รู้สึกว่าแก่นสวยกว่าที่เคยเห็น เมื่อกี้นึกว่าเทพธิดาที่ไหนมายืนอวดโฉม เกือบจำไม่ได้แน่ ปีนี้ถ้ามีการประกวดนางงามปากน้ำโพ พี่ว่าแก่นกินขาด พี่หยามคงทานน้ำตาลแทนเหล้ามาละสิ หวานเจี๊ยบเลยค่ะ หญิงสาวพูดพลางหัวเราะ จะทานปลาเสือทอดก็บอกเถอะค่ะ ยังมีเหลืออีกตัว ไม่ต้องแจกลูกยอก็ได้ หญิงสาวยิ้มกว้างอย่างรู้ทัน วันนี้ไม่กินปลาเสือ อยากจะกินเหล้ากับยำอะไรสักอย่างก็พอ ขอปุ่มสงบสักมุม เลือกเอาตามใจชอบเลยค่ะ วันนี้รู้สึกแขกจะนัดกันกลับแต่หัวค่ำ เหลือขี้เมาเฝ้าโต๊ะอยู่สองคนเท่านั้นเอง ความจริงพี่จะกลับไปนอน แต่คืนนี้เห็นจะนอนไม่หลับ ถ้าไม่ได้กินเหล้าสักขวด พี่หยามอย่าดื่มมากเลยค่ะ หมู่นี้พี่หยามออกจะโทรมๆนะคะ คนเราใจมันไม่สบายก็เป็นเช่นนี้แหละ หน้าแกเป็นไอ้โกก เขาทิ้งคำพูดเกลียมๆไว้ก่อนจะเดินเข้าไปในร้าน อึดใจหนึ่งที่ไอ้แก่นมองตามร่างของเขา ไอ้หยามกล้าวและเหี้ยมไปมาก ไม่ขี้เล่นสนุกสนานเหมือนเมื่อก่อน ถึงเขาจะฝืนอารมณ์ให้คลึกคลืน แต่ว่าไม่นานเขาจะกลายเป็นคนเจ้าทุกข์ เป็นเรื่องน่าเห็นใจ แม่ของเขาหายไปทั้งคน และไม่ได้หายไปอย่างธรรมดาเสียด้วย ใครจะมาทำหน้าชื่นอยู่ได้ หญิงสาวจัดการกับสิ่งที่เขาต้องการจนเรียบร้อย จึงเดินมาร่วมโต๊ะ และถามว่า ต้องการเพื่อนไหมคะ ถ้าแก่นว่างมานั่งเป็นเพื่อนหน่อยก็ดี ขวัญพี่จะได้ดีขึ้น เขาพูดโดยไม่มองหน้าหญิงสาว คอพิงอยู่กับพนักพิง ตาจับอยู่ที่เพดานและอัดบุหรี่แรงๆ พ่นควันพลืด หญิงสาวหลูเขากำลังฉายความคิดอย่างหนัก คงอยู่ระหว่างการตัดสินใจอะไรสักอย่าง เธอจึงงดเว้นการกระเสาเย้าแย่ ต่างคนต่างเงียบ เบื้องนอกได้ยินเสียงรถวิ่งผ่านไปด้วยความเร็ว และทางหน้าหลานขี้เมาร้องเพลงลูกทุ่งเกี่ยวกับสาวนครสวรรค์กระท่อนกระแท่น ไม่ค่อยจะประติดประต่อ น่ารำคาญมากกว่าน่าฟัง มันเป็นเรื่องช่วยไม่ได้สำหรับคนหากินทางอาชีพขาขาย ต้องเอาใจคน ไม่ว่าจะใหญ่อย่างราชสีห์หรือเตี้ยต่ำอย่างสุนัขขี้เหลือน ไอ้แก่นก็ตกอยู่ในสภาพเช่นนั้น ไม่ว่าพอใจหรือไม่พอใจ จะต้องยิ้มแฉ่งหน้าบานเป็นกระจาดเจก ให้ทุกคนเห็นแต่ความแช่มชื่น ไม่พบหลิวลอยความขุ่นหมองบนใบหน้าเป็นอันขาด พี่หยามมีเรื่องหนักใจมากเหรอคะ แก่นถาม เมื่อเห็นไอ้หยามตกอยู่ในอาการคลุ่นคิด มากที่สุดในชีวิตเลยละแก่น เขาตอบโดยไม่มองหน้าเช่นเคย มีอะไรให้แก่นช่วยไหมคะ ขอบใจ แค่เป็นเพื่อนคุยนี่ดีแล้ว ออกทัพจับศึกแก่นก็ทำได้นะคะ ไอ้หยามยิ้ม ตลกหรือคะ ไม่ตลกหรอก แล้วพี่หยามยิ้มทำไมคะ นึกชอบใจ อยากให้แก่นเป็นผู้ชาย จะได้พิงหลังสู้คู่กัน เป็นผู้หญิงก็พิงได้นี่คะ พี่หยามไม่รู้เหรอคะ ว่าคนแถวนี้เขาเรียกแกนว่าอีสิงปืนคู่ พี่รู้ทุกอย่าง แต่พี่เห็นว่าไม่เหมาะที่แก่นจะออกสู้กับพี่ เพราะศัตรูไม่ได้ยืนโดให้เราเห็น มันแอบอยู่ที่ไหนจะออกมาเล่นงานเราเมื่อไหร่รู้ไม่ได้เลย ช่างมันปะไรค่ะ เราเป็นฝ่ายเสียเปรียบช่างไม่ได้หรอก เรื่องอย่างนี้มันต้องเสี่ยงกันมั่งละ มัวหดหัวอยู่ยังไงคะ เป็นครั้งแรกที่ไอ้หยามมองไอ้แก่นอย่างฉงน ไอ้แก่นจะใช้ความแก่นในวัยเด็ก เมื่อเป็นสาวเต็มตัวหรือยังไง สงสัยอะไรคะ หญิงสาวอ่านความฉงนในสายตาของเขาออก ถามจ้องจ้อง ตาไม่กระพริบ ตั้งแต่โตเป็นสาวพี่เห็นแก่นเป็นคนเรียบร้อยดีอยู่ ทำไมตอนนี้รู้สึกจะกลายเป็นไอ้แก่นคนเดิมขึ้นมาอีก แก่นควรจะมีส่วนช่วยพี่หยามบ้างนะสิคะ ตอนนี้แก่นมีคนพอจะแทนไม้แทนมือแล้ว ออกสนามรบได้สบายมาก พี่ไม่อยากให้แก่นทำอย่างนั้นอยู่เป็นกำลังใจพี่ที่บ้านดีกว่า ไม่ต้องห่วงหน้าห่วงหลัง ไม่เชื่อฝีมือแก่นใช่ไหมคะ ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกถ้ามีแก่นไปไหนไปไหนกับพี่จะทำให้พี่ต้องห่วงหน้าห่วงหลัง สู้ไม่สะดวกใจ พลาดพลั้งไปพี่จะเสียใจจนตาย ไม่ใช่กลัวเจ้าประกายรัศมีโกรธเหรอคะ คิ้วของไอ้หยามกระดกวาบขึ้น แล้วยิ้มเหี้ยมๆที่มุมปาก ก่อนจะตอบว่า ประกายรัศมีกับพี่ไม่มีอะไรกัน พี่จะกลัวเขาโกรธเรื่องอะไร ใครๆเขาพูดกันทั้งนั้นนี่คะว่าพี่หยามกับเจ้าประกายรัศมีมีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง กระทั่งไม่ยอมกลับไปบ้านที่ลำปาง ปล่อยให้เขาพูดไป ไม่สนเสียอย่าง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก พี่หยามไม่ได้รักเจ้าประกายรัศมีเหรอคะ ไอ้หยามยิ้มเกลียมเกลียม ดื่มเหล้ากลบหนึ่ง ก่อนตอบเรียบๆ คุณพ่อจะให้พี่แสนศึกแต่งกับเจ้า พี่แสนศึกจะแต่งกับเจ้าประกายรัศมี ไอ้แก่นหลองอย่างแปลกใจ เป็นเรื่องที่รู้กันมาตั้งนานแล้ว เป็นไปได้ไงคะ โอบอ้อมยังอยู่อีกทั้งคน อันนั้นพี่ไม่ทราบแล้วไม่อยากจะสนใจด้วย เรื่องแม่อย่างเดียวพี่ก็เต็มกลืนแล้ว คิดไม่ตกว่าจะทำยังไงดี มีเรื่องอะไรต้องคิดคะ พี่จะให้เงินหรือจะให้ปืนมันดี มันเรียกเท่าไหร่คะ สองล้านบาท โอ้โห แล้วพี่อยากมีเงินให้มันเหรอคะ เงินนะพอมี แต่เรื่องเสียเหลี่ยมมันนี่สิพี่ต้องคิดหนัก พี่ให้เงินมันพี่ก็ไม่ควรจะเป็นไอ้หยาม แต่ถ้าพี่ไม่ให้เงินพี่ก็ไม่ได้แม่คืน เดี๋ยวให้เงินมันไป พี่หยามคิดว่าจะได้แม่คืนเหรอคะ ไอ้นี่แหละที่พี่คิดหนัก พี่คิดว่าพอพี่ไปถึงรับแม่มา มันจะฆ่าปิดปากหมดทุกคนเสียก็ไม่รู้ แล้วพี่แสนศึกว่ายังไงคะ ยังไม่พบหน้ากันเลย ได้ข่าวว่าไปเช่าโรงแรมอยู่เหรอคะ ไอ้หยามพยักหน้า เขาว่าโอบอ้อมไปหาที่โรงแรม พี่หยามทราบไหมคะ เขาพยักหน้ารับอีก แล้วพี่แสนศึกจะแต่งงานกับเจ้าประกายรัศมีได้ยังไงคะ พี่ไม่ทราบยังไงล่ะ เสียงของไอ้หยามหึมหึม บอกความรู้สึกไม่สบอารมณ์ ไอ้แกนหยุดซักไสทันที ใบหน้าสลดเพราะรู้สึกเสียใจที่ทำให้ชายหนุ่มเกิดอารมณ์ขุ่นมัว ต่างคนต่างนิ่ง ครู่ใหญ่ไอ้หยามจึงทำลายความเงียบขึ้น ถ้าแก่นเป็นพี่ อันนี้เรื่องสมมตินะ ถ้าแก่นเป็นพี่ ถูกโจรเรียกค่าไถ่ยื่นคำขาดให้เอาเงินไปไถ่ตัวแม่คืน โดยบังคับไม่ให้บอกใคร และไม่ให้แจ้งตำรวจ แก่นจะตัดสินใจยังไง หญิงสาวดิ้งคิดอยู่ครู่หนึ่ง จึงตอบช้าๆ ถ้าเป็นแก่นก็ต้องเอาไปให้มัน แต่ต้องเป็นเงินยัดไส้ หย่อนลอยไถมันเสียให้แสบ ถ้ามันตรวจพบว่าเราเล่นไม่ซื่อ คือมันตรวจดูเงินก่อนจะปล่อยแม่ เห็นกระดาษยัดไส้มันจะต้องฆ่าแม่ทันที แก่นจะทำยังไง แม่ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ยากสิคะ เห็นจะต้องจ่ายให้มัน แม่นี่คะ เสียเท่าไหร่ก็ต้องเสีย จบตอนที่ เจ็ดสิบเก้า แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนที่ แปดสิบ ภายในเวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ ของวันนี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์ให้ผมเยอะๆนะครับ พันไลค์ครับ ขอบคุณหลายๆครับ